สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน สัปดาห์นี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ คุณครูมุกจะพานักเรียนไปเรียนในหน่วยรักเมืองไทยค่ะ นักเรียนทุกคนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ไทย ประเพณีไทย บ้านไทย วันสำคัญของไทย อาหารไทย ผลไม้ไทย และสุดท้ายก็คือ หน้าที่ของพลเมืองดีของประเทศไทยนะคะ ค่ะ ถ้าเกิดนักเรียนทุกคนพร้อมแล้ว เราไปเรียนกันเลยค่ะ
ฉันรักเมืองไทย สุขใจนักหนา มีพระราชา เมตตาปราณี ค่ะ ประเทศไทยของเรามีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขนะคะ หรือเรียกว่าพระราชาก็ได้นะคะ ปัจจุบันนี้รัชกาลที่สิบ รัชกาลที่สิบทรงเป็นประมุขของประเทศไทยเรานะคะ พระองค์มีพระนามว่าพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธร มหาวชิราลงกรณวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ ซึ่งพระองค์เป็นพระโอรสใน รัชกาลที่เก้านั่นเองนะคะ ค่ะประเทศไทยของเรามีทั้งหมดสี่ภาคแบ่งออกเป็นสี่ภาคด้วยกันนะคะนักเรียน อ่ะเรามาดูกันนะคะ เริ่มจาก ภาคเหนือ ภาคเหนือก็คือจะอยู่ตอนบนสุดของประเทศไทยนะคะ และต่อมาก็เป็นภาคกลาง ภาคกลางก็คือจังหวัดสุพรรณบุรีของเรานั่นเอง อยู่ในพื้นที่ภาคกลางนะคะ แล้วก็จะมีภาค ตะวันออกเฉียงเหนือ หรือเราเรียกคำว่าภาคทางภาคอีสานนั่นเองนะคะ ค่ะ แล้วก็สุดท้ายคือภาคใต้ ภาคใต้ก็คือจะเป็นภาคที่มีน้ำทะเล น้ำทะเลนะคะ นักเรียนคงอาจจะได้เคยไปเที่ยวกันบ้างนะคะ ไปก็เป็นดอกไม้ ดอกไม้ประจำชาติของชาติไทยนะคะ นักเรียนคงเคยเห็นกันแล้วนะคะ แต่ชื่อของเขาคือดอกราชพฤกษ์นะคะ หรือถ้าเกิดว่าเราเรียกกันคือดอกคูณนั่นเองนะคะ จะมีสีเหลืองสวยงามเหลืองอร่ามเลยนะคะ ถ้าเกิดในจังหวัดสุพรรณของเรา ก็นักเรียนก็อาจจะเคยเห็นตามถนนนะคะ หรือโรงเรียนของเราก็มีนะคะสำหรับดอกคูณนี้นะคะ ค่ะต่อไปเป็นวันสำคัญและประเพณีไทยอ่าภาพแรกเป็นอะไรคะเรียน เป็นวันสงกรานต์ค่ะโอ้ช้างกำลังเล่นสงกรานต์ด้วยนะคะ ช้างนี่ก็เป็นสัญลักษณ์ของประเทศไทยเรานะคะ วันสงกรานต์แล้วก็ประเพณีไทยก็คืออะไรประเพณีนะคะนักเรียน ลอยกระทง นักเรียนเคยได้ลอยกระทงกันแล้วใช่ไหมคะ ลอยกระทงเราก็จะลอยในแม่น้ำนะคะลอยในตอนกลางคืน บ้านทรงไทย บ้านทรงไทยก็คือเป็นบ้านที่ทำมาจากไม้ทั้งหลังเลยนะคะ บ้านทรงไทยที่ทำมาจากไม้ เออจะมีรูปทรงที่สวยงามนะคะ ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของคนไทยเรานั่นเองนะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้บ้านทรงไทยก็ยังมีอยู่นะคะ บ้านบางบ้านก็ยังเป็นบ้านทรงไทย แต่บางบ้านก็จะเป็นบ้านปูนไปแล้วนะคะ ต่อไปเป็นหน้าที่ของเด็กในการเป็นพลเมืองดี ก็คือหน้าที่ของเรานั่นเองนักเรียนจะมีหน้าที่อย่างไรบ้างล่ะ ที่จะเป็นพลเมืองดีได้นะคะ เริ่มจากนักเรียนก็ต้องมีคุณธรรม คุณธรรมคือยังไง ก็คือนักเรียนก็สามารถมีคุณธรรมได้คือการ ทำอะไรคะ ทำบุญตักบาตรนะคะ ในวันพระหรือวันสำคัญทางศาสนานั่นเองนะคะ ต่อไปจริยธรรมจริยธรรมก็คือนักเรียนก็จะต้องเป็นเป็นเด็กดี มีน้ำใจรู้จักช่วยเหลือผู้อื่น ช่วยเหลือครอบครัว ช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านนั่นเองนะคะ หรือช่วยเหลือเพื่อนๆนะคะ ค่ะ ต่อไปเคารพกติกาของสังคมก็คือ เราเป็นเด็กเราจะเคารพกติกาของสังคมยังไงได้เอ่ย อ่า เช่นยกตัวอย่างในภาพก็จะมีอะไร ข้ามถนนก็ข้ามตรงทางม้าลาย เพราะว่าเป็น เป็นกฎหมายนะคะ กฎหมายทางบ้านเมืองของเราได้ตั้งไว้นะคะว่าข้ามถนนถ้าเกิดเดินข้ามก็ข้ามตรงทางม้าลาย รักษาตามกฎจราจรนะคะ หรือตอนนี้มีมาตรการ มาตรการจากกระทรวงสาธารณสุขคือ ก็คือมาตรการการป้องกันโรคติดต่อจากโรคโควิดนะคะ ตอนนักเรียนก็ต้องทำอะไรอีกเหมือนเดิมคะ ใส่แมสทุกครั้งเวลาออกจากบ้านนั่นเองนะคะ ก็คือเราก็เคารพกติกาของสังคมได้แล้วนะคะ ต่อไปก็คือ การมีส่วนร่วมในกิจกรรมทางบ้านเมือง เราก็สามารถเราเป็นเด็กเราก็สามารถที่จะช่วยเหลือสังคมได้ เช่นอายกตัวอย่างเช่น ในวันสำคัญต่างๆ คุณครูจะจะพานักเรียนไปช่วยกันทำความสะอาด เก็บขยะที่วัดนะคะ บริเวณวัดอันนี้นักเรียนก็สามารถช่วยเหลือสังคมได้แล้วนะคะ หรือไม่ทิ้งขยะ ลงบนถนน ถ้าเกิดว่านักเรียนมีขยะนักเรียนก็เอานำไปใส่ที่ถังขยะนักเรียนก็สามารถช่วยเหลือสังคมได้แล้วค่ะ ค่ะ อันนี้คือการเป็นเด็กดีนะคะ ต่อ โอ้ อะไรคะนักเรียน คืออาหารไทยนะคะ สิ่งเหล่านี้คืออาหารไทยมีอะไรบ้างเอ่ย น้ำพริกปลาทู ใครเคยทานบ้าง ว้าว ต้มยำกุ้ง โอ้ ผัดไทยกุ้งสดน่ากินมากเลยค่ะ หรือทอดมันปลานะคะ อันนี้ก็ตรงกลางนะคะ ส่วนตรงกลางจะเป็นสำรับอาหาร สำรับอาหารก็เวลาเรารับประทานอาหารเราก็มีการจัดสำรับอาหารหรือเราจะใส่ถาดนะคะ รวมกันเราเรียกว่าสำรับอาหารนั่นเองค่ะ เป็นอาหารของ ของชาวไทยเรานะคะ น่ากินมาก ไปเป็นขนมไทยอ่ะภาพแรกอันนี้คือเราเรียกว่าลูกชุบค่ะน่ารับประทานมาก ต่อไปเป็นทองหยิบ แล้วก็ฝอยทอง นะคะ สีสวยสีสันสวยงามต่อไปเป็นทองหยอดนะคะอันนี้เป็นขนมไทยเรานะคะ ท้ายก็คืออ่าเป็นใบงานและกิจกรรมที่ครูจะให้นักเรียนทำนะคะ นักเรียนจะได้รับเอ่อ ในกระดาษแผ่นเปล่าแล้วนะคะ ที่คุณครูได้ให้ไว้นะคะ นักเรียนก็จัดการวาดรูปอะไรเอ่ยอ่าวาดรูปธงชาติไทยของเรานั่นเองนะคะ พร้อมทั้งระบายสีนะคะอ่าคุณครูขอถามนักเรียนนิดนึงนะคะธงชาติไทยของเรามีทั้งหมดกี่สีเอ่ย ติ๊กตอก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  ใช่ค่ะ มีทั้งหมด สามสีนะคะ มีทั้งหมดสามสีนะคะ มีสีอะไรบ้างคะ มีสีแดง สีขาว และก็สีน้ำเงิน มีแค่สามสีนะนะคะ แต่ว่ามีแถบสีทั้งหมด ห้าแถบด้วยกันค่ะ สีอะไรอยู่ตรงกลางคะนักเรียน สีน้ำเงินอยู่ตรงกลางนะคะ สีอะไรเอ่ยอยู่ด้านริมคะ ทั้งบนและล่าง สีอะไรคะนักเรียน สีแดงค่ะ ค่ะ ถูกต้องค่ะนักเรียน ค่ะ นักเรียนก็จัดการลงมือทำได้เลยค่ะ
ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับหน่วยรักเมืองไทย เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน นักเรียนได้รับความรู้เยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะ ในเมื่อนักเรียนเป็นเด็กไทย เป็นคนไทย นักเรียนก็ต้องทำหน้าที่ของพลเมืองให้ดีที่สุดนะคะ และในช่วงนี้ประเทศไทยของเรา ได้รับผลกระทบจากโรคติดต่อคือโรคอะไรคะนักเรียน ใช่ค่ะ โรคโควิด สิบเก้า เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ โดยอะไรคะนักเรียน ใช่ค่ะ ถ้าเกิดออกจากบ้านทุกครั้ง นักเรียนจะต้องใส่แมสทุกครั้งนะคะ แล้วก็ต้องมีเจลแอลกอฮอล์ไว้สำหรับล้างมือนะคะ หรือถ้าเกิดไม่จำเป็น นักเรียนก็ไม่ควรออกจากบ้านเลยนะคะ เพื่อเป็นการป้องกันที่ดีที่สุดค่ะ ค่ะ และสำหรับวันนี้คุณครูมุกก็ขอจบ หน่วยรักเมืองไทยเพียงเท่านี้นะคะ อ๋อ เดี๋ยว แต่ว่านักเรียนอย่าลืมทำใบงานที่คุณครูให้ไว้นะคะ ทำให้เสร็จนะคะ แล้วถ้าเกิดใครเสร็จแล้วก็สามารถส่งคุณครูได้เลยนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
เพื่อให้พระราชาหลับ สบาย